สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ นะครับ2วันติดแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับเนาะสำหรับแฟนๆฮานอยนะครับหลังจากที่ หลุดนะครับมาได้สักพักแล้วนี่เลยครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะ นะครับผลอะไรจะ ผิดไปทุกๆงวดนะครับเนาะ <laughs> แต่ก็เยอะนะครับเนาะนะครับก็กลับเข้ามาแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่ได้ติดตามเมื่อวานไปสำหรับผลเมื่อวานนะครับพิเศษออก503 43อันนี้ก็เสียดายเนาะพิเศษนี่ให้มาเด่น0อยู่นะครับซึ่งไม่มี03เลยนะครับก็หลุดไป ส่วนธรรมดานะครับออก91834นะครับธรรมดาให้เด่น3เด่น4ใครนำไปรูดไปวิ่งตัวไหนก็เฮกันไปนะครับส่วนจับคู่3 4ตรงๆเลยนะครับน้อยๆไหมครับเนาะ8คู่เท่านั้นนะครับถ้าจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องจับเยอะนะครับแต่ถูกยังไงก็ถูกนะครับเนาะ นะครับ ส่วน VIP มาแล้วครับ VIP นี่น่าจะ หลายวันแล้วนะครับน่าจะไม่เข้านี่นะครับทุกนอยนี่เขามาหมดแล้ว VIP ไม่มาวันนี้มาแล้วนะครับซึ่ง VIP ออก28040นะครับ นะครับก็สีเยอะเนาะเมื่อวานนี่ ก็มานะครับมา82 80นะครับตรงๆเลย นะครับ2น้อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็สมาชิกถาม หวยลาวสตาร์เนาะนะผมว่านะครับหวยลาวสตาร์มันยากจริงๆนะครับเนาะ นะครับก็เหมือนยังไงดีอ่ะก็ถ้า จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สมาชิกจะนำไปพิจารณาเนาะ นะครับเพราะว่า จับเอาเฉพาะฮานอยปกติก็พอนะครับหรือ VIP ก็ได้นะครับหรือพิเศษก็ได้นะครับลาวสตาร์นี่นะครับมันยากนะครับเนาะ นะครับน่าจะรู้อยู่หรือมั้งสมาชิกเนาะว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันยากนะครับเนาะ เพราะว่าเรา นั่นเลยครับเนาะผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็มาจับเฉพาะฮานอยปกตินะครับก็พอแล้วนะครับเนาะคุณจะถูกนะครับไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เยอะนะครับเดี๋ยวเอาเฉพาะที่เราชอบเอาที่เราตรงใจเรานะครับอย่างเช่น <coughs> เมื่อคืนนี้นะครับผมถ่ายรูปนี่ก็ ที่ไปขอที่ต้นที่ผมต้นไม้ไปขอบ่อยๆเนาะ นะครับพอดูผมเห็นเป็นตัวเลขปุ๊บตัวเลขนู้นตัวเลขนี้นะครับมันก็ธรรมดาพอผมเห็นเป็นตัวเลข นี้ปุ๊บนะครับบางทีถ้าเราเห็นอะไรมันถูกใจเนี่ยมันมักจะขนลุกนะครับเนาะเคยเป็นเหมือนกันไหมครับนั่นแหละครับเนาะก็เหมือนกันนะครับคนจะถูกนี่มันต้องไปทำอะไรเยอะนะครับก็เลือกเอานะครับผมพูดไปตัวไหนขนลุกก็เอาตัวนั้นนะครับเนาะนะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับก็จะเป็นเด่น7แล้วก็เด่น8นะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวไหนก็จับไปเลยครับตัวไหนก็ได้นะครับ จับคู่ก็จะเป็น79 76 74 78 89 80 86แล้วก็84นะครับ2ตัวผ่านไปต่อไปเป็น3ตัว3ตัวก็จะเป็น079 086 074นะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์ก็ขอให้สาธุขอให้ถูกหวยในมือนี้นำเด้อนะครับเนาะ นะครับ ก็ตื่นมาเช้าๆแบบนี้นะครับมาคิดอะไรนี่มันสมองมันปลอดโปร่งจริงนะครับเนาะ นะครับมันไม่ต้องไปเครียดนะครับอาจจะลงช้าหน่อยนะครับช้าๆแต่ชัวร์เนาะเอาแบบชัวร์ๆเนาะนะครับช้าๆได้ผ้าเล่มงามนะครับก็ไม่ต้องไปรีบนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาลงช่วงเช้านะครับต่อไปอาจจะสายๆหน่อยนะครับ วันไหนผมตื่นเช้าๆนะครับ มาได้ก็จะพยายามลงให้เช้าลงพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับเนาะ ธรรมดานะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นเด่น8แล้วก็เด่น9เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ วันนี้ผมชอบ8เลยนะครับเด่น8รูด8ฟัน8วิ่ง8ตัวเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สายวิ่งเนาะ จับคู่8คู่ก็จะเป็น8 6 8 7 8 8 8 3นะครับ9 6 9 7 9 8 9 2นะครับ8คู่นะครับ8คู่เท่านั้นนะครับกันไว้หน่อยนะครับตัดไปก็จะเสียดายนะครับกันไว้ก็จะเป็น91เนาะ3ตัวจะมี1 8 6 1 9 7 1 9 8นะครับนะครับก็จบไปนะครับสำหรับในแนวทางนะครับปกติต่อไปเป็น VIP วันนี้ก็จะเป็นเด่น9แล้วก็เด่น0นะครับ จะวิ่งจะรูดจะฟันตัวไหนก็ได้0ก็ดี9ก็เฮง0ก็รวย9ก็ยิ่งรวยนะครับเนาะ เอาเลขไปรวยกันวันนี้จับคู่8คู่ก็จะเป็น93 95 94 96 03 05 04แล้วก็06นะครับ ก็กันตัวเด่นไว้ก็คือ90นะครับ ส่วน3ตัวจะมี393 304 306นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ นะครับก็ต้องรีบๆลงหน่อยนะครับคลิปวันนี้นะครับเพราะว่าสายๆเดี๋ยวจะไปนะครับเจิมกระเป๋าซะหน่อยนะครับเอากระเป๋าตังมาใหม่อันเก่านี่มันขาดแล้วนะครับเนาะยัดแต่เหรียญลงเยอะนะครับกระเป๋ามันขาด <laughs> นะครับผู้บ่าวเหรียญบาทนะครับนะครับก็เดี๋ยวไปเจิมไปที่วัดนะครับน่าจะใกล้ๆนะครับเนาะนะครับเราจะไปที่วัดลาดเนาะนะครับที่หลวงปู่ฮกเนาะที่ผมอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นน่าจะไปที่วัดหลวงพี่แซมนะครับเนาะอยู่พระนัดนะครับนะครับที่เป็นถ้ำเนาะที่เป็นพญานาคนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะไปกินข้าวนะครับที่ตลาดน้ำสามวังเนาะ นะครับก็พักผ่อนเนาะวันอาทิตย์นะครับทำงานมา ตลอดสุดสัปดาห์ทั้งสัปดาห์นะครับก็สมาชิกก็เช่นกันนะครับก็ไปพักผ่อนนะครับผ่อนคลายสมองนะครับจะได้ไม่ต้องเครียดนะครับเนาะ นะครับไปหาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับไปหานะครับตากลมตากแดดบ้างนะครับเนาะ นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับใครเดินทางวันหยุดไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางไปทำบุญนะครับเดินทางไปเที่ยวไหนนะครับก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับเนาะ นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่านโชคดีในคลิปนี้มีหากมีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอให้โชคดีใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญต่อดวงเสริมบุญเสริมดวงนะครับของตัวท่านเองนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผมนะครับเป็นเพียงผู้เดียวก็ขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะครับดวงของคุณเป็นผู้กำหนดนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับใครมีดวงใครมีบุญวาสนาเยอะก็ถูกนะครับใครบุญวาสนาน้อยนะครับดวงยังน้อยก็หมั่นทำบุญเสริมดวงนะครับทำบุญเรื่อยๆนะครับเนาะตราบใดที่เรายังมีโอกาสที่จะมีแรงทำบุญนะครับก็ทำไปนะครับเนาะ นะครับผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะนะครับผมก็ฟังจากที่เขาเล่ามานะครับแล้วผมก็ลองมาทำตามมันก็ดีจริงๆนะครับมันก็เกิดผลดีกับชีวิตไปนะครับเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม